นาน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  คันที่สองก๊อปปี้แล้วเรายังไม่บอกใครด้วย
ไอ้บอลใจร้ายเกินไปปะ
อะไร
ไม่บอกจริงเหรอ
ไม่จริงอยากโง่ก็เรื่องมันเหรอ
ฮะ
ไม่อยากโง่มา
เดี๋ยวหัวมันแตก
ช่างมันไม่ต้องบอกไปเกี่ยวไว้เอาดิเอาไปไกล เอาไปไกลนี่
มันเน็ตลอยแล้ว
เอาไปไกลดิ มาหยิบเหล้ามากินมาเปิดแล้วหยิบมาให้ไว
ที่ไหน
เปิดแล้วตรงข้างกระเป๋าอะ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
มองมาแต่นี้อย่างเดียวไง เดี๋ยวมากับ
อยู่ไหนเนี่ยอยู่แถวนี้อ่ะ อยู่แถวนี้อ่ะ อ๋อ
ผมมาที่บอกนะ
อ๋อ
มาตรงนี้ วิ่ง มันพัก
ไม่บอกใครจะบอกด้วยทางนี้ยุ่งมันยังไม่เซอะเลย
มึงสบายอ่ะ
พอยุ่งมันเห็นคนล้มไปแล้ว
ฮะ
ฮะ
เดี๋ยวยัง เพิ่งเปิดใช่ป่ะ
ยัง
แดงล้มเหมือนกันเลย
นะผมที่ไม่บอกนี่เป็นการสอนเทคนิค ว่าคนเราต้องรู้จักพลิกแพงวางลายในสมองต้องคิด
มึงย้ายกุ๊กมาใช้สิวะกูขอร้องเถอะ
อ้าว
มึงย้ายใส่เดืองยกกุ๊กมาใช้เลย
เฮ้ยมีเหรอยุ่ง
มีดิเทียบ
เฮ้ย
ทำรถไอ้แดง
ใช่เหรอ
เทียบเลยนะ
เราสำนึกเป็นลินให้พวกเรา